<laughs> ได้ยินว่าซ่ามากแล้วครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม มึงคิดว่ามึงเก๋าเหรอ <laughs> ยืด <laughs> เอาละครับวันนี้ครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ SkizzTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ก็ดูได้ คิดว่าเก่งขนาดกันเชียวไง นะฟันนี่ยืดเลยนะครับเอาละครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Subnautica นะฮะผจญภัยในโลกของใต้น้ำกันต่อนะครับก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะฮะใครที่ชอบดูมากๆก็ฝากกดไลค์ก่อนเลยนะครับวันนี้เราจะผจญภัยกันเล็กน้อยนะฮะไม่เล็กหรอกครับเยอะแน่นอนครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องไปทำของก่อนนะครับไป let's go เนอะอย่าลืมกดไลค์นะก็สำหรับในวันนี้ครับคุณผู้ชมเราก็นี่ทำการแต่งเติมนะครับบ้านเป็นไงดูหล่อเท่เก๋ smart สมองเนี้ยบเฉียบปิงไหมครับนี่เรียกได้ว่ามีการปลูกพืชปลูกผักด้วยนะครับแล้วก็ไอชิ้นส่วนนะจาก part ที่แล้วที่เราไปได้ไอ้ก้อนขี้นี่มาก็เอามาปลูกไว้ตรงนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นไข่นะครับของตัวอะไรไม่รู้นะฮะกำลังดิ้นเลยนะครับดึบดับ แน่ส่วนบ้านเราก็จะมีสามชั้นนะครับคุณผู้ชมครับเอ่อชั้นแรกเนี่ยเอาไว้คราฟของนะฮะ ส่วนชั้นสองกับชั้นสามนี่คือเอาไว้ให้ เอาไว้ให้หมาถาม <laughs> เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะครับเอาไว้ให้หมาถาม น่าก็สำหรับวันนี้ครับเราจะมาเอ่อทำ เอ่อเครื่องซ่อมนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ยานดำลงไปลึกใช่ไหมเราต้องหาเอ่อเครื่องซ่อมมาใช้ซ่อมยานนะครับแล้วก็เราทำลิฟต์นะครับตรงนี้ก็คือเข้าตรงนี้ปั๊บเราจะลงรูดไปถึงข้างล่างได้เลยนะครับก็ประหยัดเวลาในการ ดำน้ำลงไปนั่นเอง มากัน ปี๊บนะขอกินขนมก่อนนะครับ ขนมเล นะ เลที่อร่อยที่สุดคือเลรสโนริสาหร่ายนะครับห้ามเถียงนะห้ามเถียงเพราะมันอยู่มานานมาก <laughs> ใช่ไหม sour cream และหัวหอมกับโนริสาหร่ายนะ อร่อยกินกันงำงำอืมเสียงอืมเลยนะแล้วก็เราจะทำเป็นเอ่ออะไรนะแป๊บหนึ่งนะ เครื่องชาร์จแบต นะฮะคุณผู้ชมเราทำเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เราจะได้ชาร์จแบต ฟรี อ่าเรียบร้อย ทีนี้ก็สามารถเอาแบตที่เหลือนะครับมาชาร์จได้นั่นเอง ประหยัดจริงๆช่วงนี้ก็อย่าลืมประหยัดน้ำประหยัดไฟนะครับค่าไฟแพงเหลือเกินบานเบอร์ นะฮะเมื่อกี้แบตเตอรี่อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค แบตเตอรี่จ้ามาแล้วทำการชาร์จก่อนนะครับ เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จนะฮะมันก็จะชาร์จนะครับ แม่เร็วเหมือนนะฮะ ไอโฟน ใช่ป่าวะ <laughs> เร็วมากจริงๆเราต้องลงไปข้างล่างอย่างนี้ นะฮะเพื่อไปหาชิ้นส่วน เครื่องมือซ่อม เนี่ยเราต้องหาผลึกกำมะถันนะครับ ซึ่งผลึกกำมะถันเนี่ยมันหายากมากมันต้องไปวัดดวงเอาเว้ย นะฮะ มันต้องไปวัดดวงเอาไอ้ตรง โพรงถ้ำนะครับที่มันมีพวกตัวระเบิดระเบิดมันต้องลงไปในรูเว้ย น่าจะรูนี้นะฮะ รูแย้รูนี่แหละมีชัวร์ครับ ฮึบ เนี่ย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  วันปั๊บอ้าวเช็ด ในรูมันจะมีกำมะถัน เก็บไงวะ How to เก็บค่อยๆลงไปดูนะครับสวัสดีครับมีอะไรอยู่ตรงนี้ไหมครับ สวัสดีครับ มีตัวระเบิดเมื่อกี้ไหมครับตัวระเบิดครับ ตอนหาแล้วหาไม่เจอแหม เสียงอยู่แถวๆนี้ กอกแก๊กอยู่ไหน เฮ้ย ใจอยู่นี่เอง นี่ได้แล้วเย้ แต่ละโวยกลับบ้านมาแบบ มาถึงก็เช้าแล้วครับ เอาละทีนี้ เราจะทำการคราฟนะครับเครื่องซ่อม นะแล้วเราจะลงไปสำรวจนะฮะวันนี้มีภารกิจในการลงไปสำรวจหลายที่มากเอ่อหนึ่ง สองสัญญาณแปลกๆนะฮะ มาอีกแล้ว อืมไม่ชอบมาขโมยของนะครับไอ sea monkey เนี่ยแล้วก็ตรงนู้นนะฮะ Delta Station Dock เราจะลงไปลึกๆก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ดีไหม คนน่าจะชอบ นี่ชาร์จเป็นไงบ้าง อย่าติดดิ โอ้หกสิบเปอร์เซ็นต์ละ ถือว่าเร็วนะครับ เครื่องซ่อมอ๋อใช่เครื่องซ่อมนะฮะอุปกรณ์ นี่ไงทำได้พอดีเลย ใกล้จะได้แล้วส่วนพวกของอัปเกรดนะฮะคุณผู้ชมเรายังปลดล็อกไม่ได้นะครับของอัปเกรดอยู่ตรงนี้ต้องใช้พวกแท่งพลาสติลก่อนดำน้ำก็อย่าลืมล้างมือกันให้สะอาดเด็กดีเด็กดีนะ ดำน้ำเกี่ยวอะไรกับล้างมือวะ โอเค ไป นะฮะมีอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นเอ่อสี่ร้อยห้าสิบเมตร จากระดับผิวน้ำนะ อ่าได้เวลาไปแล้วเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแวะดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้มันเป็นเหมือนสายไฟขาดขาดเว้ย ผมไม่รู้ว่าเราสามารถ เอาเอ่อที่ซ่อมนะฮะมาซ่อมได้หรือเปล่านะครับขอขออนุญาตขออนุญาตลองแป๊บนะครับ ได้ไหมทำอะไรกันอะ สับนี่ซ่อมได้หรือเปล่าเออเผื่อจะซ่อมได้อะไรอย่างงี้นะครับ หวัดดีเนอะ เย้ มาอยู่กับกูดีกว่าพวกแม่โง่ <laughs> มีอะไรให้ซ่อมหรือเปล่านะลองดูดิ เผื่อจะเป็น quest quest ลับๆควับเล็ดๆเอาไม่มีครับไปละเฮ้ย ตรงนั้นมีแท่นอะไรด้วยอ่ะ นี่มันแท่งยาสิเพนยาอลาดินชีวาวาวู้ ไปครับวันนี้เรามีนกเพนกวินด้วย หนึ่งตัว ลงไปใต้นี่น่าจะไม่ปลอดภัย กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยเอ๊บขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กทม แถวนี้น่าจะมีแร่ที่เราต้องการหรือเปล่า ผมแอบดูแบบจำได้ว่ามี มันมีปีศาจอยู่ตรงนั้น วันนี้เราต้องไปเห็นแล้วมันตัวอะไรอ่ะแร่ทองแดงเอ๋ แร่เงิน ไทเทเนียม ทองโอ้ยชิด คุณผู้ชมพร้อมไหมฮะ ผมมาพร้อม เชียตัวเชีย ใจเลย เดี๋ยว อุ้ยมันมันดูมันเร็วมาก ฮัลโหล ฮัลโหล คล้ายๆตุ๊กแกยักษ์ ดูน่าจะเป็นมิตรนะครับ ไม่เห็นมาทำร้ายเราเลย อ้าว ยังไงกูชนกูชนแม่ เฮ้ยมันได้ผลได้ผลโอ้ไอ้เจี๊ยตุ๊กแกผีมึงกูมีเครื่องซ่อมไรเวน มึงมากูอะ สายผีสิ เฮ้ยได้ผล ใจมีเพื่อนแถวนี้ไหม ไม่มีนะ มันคือตัวอะไรวะไม่ใช่มึงไอ้ เออ เฮ้ยรู้งี้เราจะปล่อยนกเพนกวินเดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อนจับก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจับก่อนนะจับก่อน เฮ้ยลูก อ่าจับก่อนนะฮะ เผื่อเรามีอะไรฉุกเฉินไงใช้ใช้บริการเพนกวิน นี่คือตัวอะไรคริปโตซูครัสโอ้ my god คริปโตงั้นเหรอ อืมน่าสนใจ แสดงว่ามันต้องเป็นราชันบริเวณนี้แน่ๆเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้แม่ง ไม่เกิดใหม่นะ ซ่อมก่อนนะฮะ มึงจะเกิดใหม่มา หน้าตามันแบบ เหมือนกิ้งก่า เฮ้ยตามันยังขยับอยู่อะคุณผู้ชม ผมผมว่าแม่งไม่ได้ตายจริงเว้ย นะฮะผมว่า <laughs> ผมว่ามันไม่ได้ตายจริงชัวร์ตายังขยับอยู่นะ มันน่าจะเป็นระบบที่แบบสลบ ได้ยินเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันหรือเปล่า เฮ้ย ใจ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ผมเอ้ยตัวเดียวกันนะครับ ผมลอง ผมลองเอาเพนกวินไปปล่อย <laughs> คุณผู้ชมอย่าโกรธผมนะ คุณผู้ชมอย่าโกรธผมนะฮะอุ้ยแถวนี้มันอะไรกันนี่อู้อยู่เป็น ไปเลยเพนกวินลูก ไม่ใช่กู ใจเซส อืมยังไงฮะยังไงฮะ ยังไงยังไง เฮ้ยปืนเกมแม่งสะกิดก็ตายแล้วว่าอะไรอ่ะ เออใช้ไม่ได้เลย จุดอ่อนก็คือยานนี่เอง อย่างนั้นเหรอโอเคครับ ผมว่าเราต้องมาหาอะไรที่มันเป็นแร่เพี้ยนๆแถวนี้หรือเปล่านะฮะเป็นไปได้ ตะกั่วนะครับโอ้ โอ้ โอ้ของดีเยอะ ของดีเยอะทองทอง ทองแดงว้าว คือ ผมสงสัยเดี๋ยวผมว่าต้องชนไอ้เบื้องนั้นให้ตายก่อน นี่มันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะผมงงแถวๆไบโอมแถวๆนี้มาก อันนี้น่าจะเป็นไข่ไหมหรือเปล่าครับ ว้าว ตกกระจาย ไอ้ตัวนั้นตื่นแล้วเว้ย โอเคแถวนี้ไม่น่ามีอะไรนะฮะ
Signs stabilizing.
อ๋อมันคือไอ้นี่ครับเหมือนเป็นปล่องภูเขาไฟ ตอนนี้กำลังกำลังเช้าอยู่นะฮะ กำลังเช้าอยู่อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ซีทัก sleeper module อะไรก็ไม่รู้ปลดล็อกแล้วหนึ่งอัน โอเค ลงมาข้างล่างนะครับ นี่กล่องอะไรเอ่ย โอ้ booster tank
New blueprint synthesized.
ได้บูปินอันใหม่ ได้บูปินอันใหม่นะครับ ตอนนี้มันร้อยสามสิบเมตรนะฮะ เดี๋ยวนะผมขึ้นไปเอา อันนี้คือต้นไม้อะไร ต้นไม้นี้เอาไปปลูกได้นะครับ ชึบ ตรงนี้มีอะไรฮะ โอเคเป็นแค่รูโง่ๆเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีอารยธรรม
Warning.
What you found is more than just an artifact.
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง นั่นคือ artifact
It will help me follow the traces my people left on this planet.
จะช่วยทำให้เรา สามารถตามหา
I'm glad I could help.
บอกไอ้เหี้ยนี่คือตัวอะไรตัวอะไร จีส โอ้โห เวน กู เฉย แม่
Familiar harmonies.
I'll help you find them.
โอ้โห โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด แม่งเอ้ยตัวยังใหญ่ ตัวจากใน part ที่แล้วแน่ๆเลยนี่คืออะไรครับลิเธียมอาห้าโอ้โหแถวนี้เยอะด้วย แถวนี้เยอะด้วยเว้ยเฮ้ย ขออย่างเดียวคือ คืออย่าให้มันมาแดกเรานะครับ ชึบโอเค โอเคมีมีมีแร่ เพชรไหม ผมอยากได้แร่เพชรมากนะฮะ อันนี้หรือเปล่าแร่เพชร แบบนะ นี่คือลิเธียมเหมือนเดิม ดูให้ดูให้ชัวร์กันนะว่าแถวนี้มีตัวอะไรนะครับ โอ้โห Jesus คือเราจะลงไปตรงหลุมเมื่อกี้ อ๋อ กูไม่ลงแล้ว <laughs> กูไม่ลงแล้ว หาแถวนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้เราลงไปหลุมตรงไหนวะคุณผู้ชม ผมกลัวมากเลยแถวเนี้ย ผมกลัวยานผมพัง โอ้ Jesus เอ่อ เอ่ม เอ่อ อันนี้แร่อะไรเอ่ย <laughs> จอดแอบแอบตรงนี้นะลูก แอบแอบนะลูก โอ้ ตรงนี้มีกำมะถันแบบ แบบแจกฟรีเลยนะฮะ เราไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงละ อ่าฮะ โอเค เรามุดมุดรูอยู่ตรงนี้กันนะครับคุณผู้ชม เออลิเธียมเราต้องใช้ในการเอาไปทำฐานนะฮะ copper เราหาได้ ควอตซ์หาได้ ไทเทเนียมหาได้ แม่แถวนี้เสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะ เนาะ โอเคทีนี้คือ เราจะสำรวจ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อืมมาอีกแล้ว ไอตัวระเบิดนี่มันกวนตีนซ่อมมันซ่อม อ่ะฮะ เราจะกินข้าวโอ้โหน้ำก็จะหมด ดูก่อนดิแถวนี้มีอะไรบ้าง เมื่อกี้คืออะไรฮะ ไม่มีนะ กล่องอะไรลูกอาหาร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เจออะไร อ๋อนี่ไง ชื่ออควาเรียมโบดู โอ้เหมือนเป็นตู้นะฮะตู้เอาไว้ ตู้เอาไว้ต่อกับยานนั่นน่ะยานเรานะครับโอเค ได้มาสองละ อันนี้ได้ไหม Sea Truck Fragment อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ได้ไทเทเนียมโง่ๆอุ้ยน้ำน้ำน้ำ <coughs> เจ๊แสอย่าร้องบ่อยดิ คนยิ่งไม่สบายอยู่ นะ เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต หลบแป๊บนะฮะ ชึบวิจัยฝุ่นก่อนว่าเราปลดล็อกอะไรมาบ้างนะครับอืมวิจัยฝุ่นสิ เอ่อโอ้โห Sea Truck Depth นะฮะปลดล็อกมาแล้วนะฮะ แท่ง plasteel กระจกเคลือบนะครับทำให้เราดำน้ำได้ลึกขึ้นนะครับสำหรับในตัวนี้นะฮะ Sea Truck Depth โอ้ แร่ทับทิมกระจกเคลือบใยสังเคราะห์ แร่ kyanite แร่อะไรวะเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเนี่ยแร่พิลึก นี่คุณต้องลงไปลึกขนาดไหนกันวะเนี่ย ส่วนไอ้พวกตู้อะไรพวกนี้ในการอัปเกรด Sea Truck เราก็ยังได้ไม่ครบนะฮะเมื่อกี้เราได้ booster tank ด้วยนะครับก็คือถังออกซิเจนความจุสูงที่สุดนะฮะหรือเปล่า นะฮะความจุสูงเห็นไหมมันเขียนบอกนะฮะก็คือน่าจะจุได้ประมาณสัก ออกซิเจนสักสองร้อยไหม ไรแท่ง plasteel ที่ใช้ลิเธียมอ๋อโอเคโอเค กระจกเคลือบใช้อะไรใช้เพชรเนี่ยเราทำกระจกเคลือบไม่ได้คุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าต้องไปหาที่ไหนนะครับ กระจกเคลือบต้องใช้เพชรเพชรกระไดญาติเพชร เอ้ยนั่นปลาอะไรวะหน้า นายคือปลาอะไร เดี๋ยวถ้าปลาใหม่ปลาใหม่ ปลาใหม่
New creature discovered.
ตัวอะไรวะเนี่ยดูแป๊บ อืมตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ตาแดงดี โอเค เสียงอะไรแวบๆ อืม เราจะลงไปลึกกว่านี้อีกไหม เล่นแล้วเครียด โอ้ย เห็นแล้วเครียด กูเห็นมึงแล้วเครียด นะฮะเห็นมันแล้วเครียดเลยนะครับ นี่ว่าเราจะตัด ตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ดี ดีไหมคุณผู้ชมว่าไง ใจเสร็จตรงนั้นจะมี อืมนี่กำลังหากินอยู่โอ้ยดูงำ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 เฮ้ยเฮ้ยนี่ตัวอะไร What ปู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 ไทยอร่อยถึงใจ กระโดดเกาะหน้ากูขึ้นมาทำไงวะเนี่ยกระโดดเกาะหน้ากูนี่ สยองหมันเลยนะไม่ใช่สยองขวัญนะสยองหมันเลย โอ้ยเล่นเกมนี้เราเหนื่อยนะครับ กดดัน คนดูก็ชอบ คนดูก็ชอบดูพี่พี่เล่นอีกเมื่อไรจะเล่นนะพี่ คนเล่นก็เครียด แถวนี้ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม เฮ้ย โอ้ตรงนี้มีรูครับคุณผู้ชม <laughs> มีรูเท่ากับมี มีความสนุก หันซ้ายหันขวากัน หันซ้ายหันขวามีรูกูลงรูไปได้ไหมเนี่ย โอ้ คุณผู้ชมแม่งลงไม่ได้ว่ะ เราต้องจอดยานไว้ตรงนี้ เฮ้ย กูจะรอดไหมเนี่ย เดี๋ยวนะตรงนั้นมีเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนอยู่นะฮะอันนี้อะไรเอ่ย ไข่ของบ้าอะไรก็ไม่รู้ โอเค
Another site found.
นี่ไง
Perhaps its data will tell me something useful.
มันอาจจะบอกว่ามีอะไรบางอย่างที่ แบบใช้ได้
I have collected enough data to extrapolate the location of a component.
อ่ะสแกน ข้อมูลอยู่นะครับ อ๋อเหมือนเป็นเทคโนโลยีอะไรไม่รู้นะฮะมันให้เราไปตามหาต่อนะครับคุณผู้ชม โอ้เฮ้ย เดี๋ยว โอ้เพชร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  Jesus อยู่ตรงนี้กันนี่เองเฮ้ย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 งี้ งี้เดี๋ยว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  ถ้าเพชรอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ มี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  โอ้อยากได้เพชร กูอยาก อยากได้มานานแล้ว แล้วยานเราอยู่ไหนวะ ยานอยู่ ยานอยู่ข้างบนนี้โอเค ยานอยู่ตรงนี้นะฮะจำไว้ อย่านะอย่าลงมานะ มีเพชรอีกไหม มีเพชรอีกไหม อยากได้เพชรมาก มีเพชรอีกไหม ไอ้ยาไม่มีเพชรเลย ทีนี้อยากได้เพชรมากเลย กลับบ้านได้แล้วนะ อาบน้ำอาบท่านะครับแล้วก็พักผ่อน <laughs> พักผ่อนกับชีวิตนะครับที่ไม่รู้จะต้องมีตัวอะไรอีกนะฮะไอตัวเมื่อกี้ว่าใหญ่แล้วใช่ไหมครับมันมีใหญ่กว่านั้นอีกนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะโผล่มาตอนไหนนะครับโอเค สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราต้องปิดไฟเอ่อปิดไฟนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ปิดไฟ ไฟมันจะหมดนะครับแล้วก็ทำการซ่อมแซมก่อนนี่รู้แล้ว part หน้าทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาชิ้นส่วนนะครับมาอัปเกรดยานนั่นเองแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในก่อนนี่ เอาล่ะทีนี้เราจะทำแท่ง plasteel นะฮะเพื่อทำการอัปเกรดให้ยานเรามันดำน้ำลงได้ไกลมากขึ้นนะฮะแล้วก็ถังออกซิเจนนะครับเป็นถังใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะทำใน part หน้าละกันวันนี้เดี๋ยวเราจะ เราจะทำเป็น กระจก นะฮะนี่เรามีเพชรสองอันใช่ไหม ที่ใช้มันใช้กระจกกระจกเคลือบสองอันโอเค เดี๋ยวนะฮะเพชรเรามีสี่เลยเหรอวะ ว้าว ว้าว อ่า มีแล้วเย้ กูสามารถดำน้ำได้ลึกแล้ว ไม่ไง ไปดูซิว่าเราดำน้ำได้กี่เมตร
Seek fluid intake immediately.
หาของเหลวทันทีเออโอเค เอ๊ะเราจะต้องใส่ตรงไหนนะ ข้างๆนี้ป่ะ นี่ชุดอัปเกรด ยัดเข้าไป โอ้เราสามารถดำลึกได้สามร้อยเมตรแล้วคุณผู้ชมโอ้สามร้อยเมตรอย่างนั้นเหรอ น่าเท่เป็นบ้าเอาละครับทีนี้คือเราสามารถดำได้สามร้อยเมตรอืมหลบไปกวกนะทีนี้ก็ลงไปข้างๆไอ้ตรงนั้นได้อย่างอย่าง easy เลยนะครับ เอาละคุณผู้ชมครับสำหรับในวันนี้ฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมากๆเลยนะครับใครที่ ใจดีใจดีนะฮะใครที่มือว่างนะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับสักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณจริงๆนะที่รับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับทีนี้เราก็ไม่กลัวแล้วนะฮะว่าจะเจออะไรข้างใต้ลึกๆนะฮะอย่างน้อยก็มียานนะครับยานระเบิดก็ยังมีเรานะฮะเอาละครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับรักทุกคนเช่นเดิมนะครับ กดไลค์สักคนละครั้งจะขอบคุณครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าวู้